น้องโอลีฟครับในขณะที่หนูกรีดล่องกรีดไปกรีดมาอย่างเงี้ยเออพี่พี่พี่หอมแก้มทีได้ไหม
ใช่โอ้
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
มันเกี่ยวอะไรกัน
ไม่เกี่ยวหรอ
ไม่เกี่ยวเลย
ระหว่างรถสีส้มกับเจ้าของรถสีส้มอยากได้อะไรมากกว่ากันคะลูก
เอาแล้ว
รถ
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อรถเปย์หญิงซื้อผ่อนเหรอ ตายแล้ว
โอ้โหตายแล้ว
เดี๋ยวพวกมึงอ่ะดูไว้เนี่ยโตเกียวในกรอบพวกมึงฝึกไว้เดี๋ยวกูให้พวกมึงกลับไปขายโตเกียว
อ๋อแล้วใครขายรถอ่ะ
น้องเขาก็ดิ
ทำไม่เป็นหรอกโตเกียวอ่ะเกิดมาไม่ค่อยถนัด
ไปทางรู้ว่า
น้องขายรถเป็นไหมลูก
ยังไม่เคยขาย
อ่ะลองลองลองดูสักทีนะสมมติจะขายรถคันนี้ทำยังไง
ซื้อรถไหมคะ
อะไรนะคะ
ซื้อรถไหม
ซื้อรถไหมคะพี่ขอดูพวงมาลัยหนูหน่อยได้ไหมลูกว่าพวงมาลัยหนูมันแน่นเปล่า
ได้
ได้ไหมได้เหรอ
ได้
อ่าอีนี่ล่อมือซะแล้วเตาหนูร้อนหรือยัง
น่าจะร้อนแล้วค่ะ
เตาเหรอคะ
เตา
ค่ะเตา
โอ้
โยนทิ้งซะงั้น
ส่งไปซึมมากเลย ส่งไปมันซึมขนาดนั้นเลยอ่ะ
หนูต้องพูดว่าอะไร
ช่างมันเถอะค่ะลูกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเลยคุณลูกอ่ะพี่ใส่ได้เลยใช่ไหมลูก
ใช่ใส่สามกระบวยคน
คนอย่างนี้เหรอ อ๋อแล้วถ้าคนเสร็จแล้วน้ำมันกระเด็นขึ้นมาเป็นอะไรบ้าง
ก็ก็ปล่อยให้มันกระเด็นไปเลย
อ๋อส่วนใหญ่กระเด็นโดนตรงไหนบ้างลูกส่วนใหญ่
ส่วนมากก็โดน
โดนหน้าท้องหน้าท้องโดนไหม
มี
มีโดนหน้าท้องบ้างนะมีเลยเลยเลยมาหน้าอกมีไหมอ๋อกระเด็นขึ้นมาเหรอมีเลยข้ามหัวไหมตรงหน้าก็มีเหรอ
นี่หมายถึงแป้ง
แป้งมันกระเด็นไงมึงดูนี่
อ๋อ
เห็นไหมเขาหมายถึงอันนี้ เคยกระเด็นเข้าตาบ้างไหมมีเคยไหม
มีอยู่นะแบบแสบมาก
อ่ะเห็นไหมมันแสบตาเพราะวันนี้มันเป็นแป้งไง
อันนี้เกลียดแป้ง เดี๋ยวให้พวกพี่กินอย่างนี้
แต่ให้พวกกูกินไม่ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะหนูพูดจริงๆค่ะพี่โอม
เออมึงก็ดูร้ายเหมือนกันนะจริงๆนะ
พี่โอม
ขาลูกขอโทษ
นี่หนูเอง
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
โอลี
ใครล่ะใครวะใครอ่ะอ้าวใครล่ะ
ใครล่ะพี่
อ้าวมันยกลองฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนต์แล้วทำไมเป็นคนหลายใจละเอิงเอิงเอิงเอ้ยใครล่ะ
ใครล่ะพี่
ใครล่ะ
ใครล่ะ
อ่ะมันยกลองฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนต์แล้วทำไมเป็นคนหลายใจอ่ะเอิงเอิงเอิงเอ้ยใครล่ะ
กูเองอะ
เอาจบจบไอ้เหี้ยแม่งก็ไม่จบ ไอ้เหี้ยแม่งก็เถียงกันอยู่เงี้ย
อ๋อ
เอ้า นี่เพิ่งนึกได้เหรอครับลูกนี่ก็จบไปสามรอบแล้ว
อ๋อเฉย
อ๋ออ๋อเฉยอันนี้
ใส่ใส่เนย
อันนี้คือใส่เนยพอใส่เนยเสร็จจริงๆเรากินอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมเราจะไม่มีไส้ก็ได้ถูกป่ะแต่ว่าไส้มันเป็นท็อปปิ้งเพิ่มเหรอ
ถ้าเป็นของที่ร้านหนูจะมีนูเทลล่าคิทแคทแล้วก็ไซคิปปี้ในถั่วค่ะ
มีนมไหมลูก
มีนมนมคือไส้หลักนมเยอะ
อย่างนมนี่ใหญ่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมึงมึงสะดุดไหมมึงสะดุดอะไร
โอ้โหมึงมุ่งเลยอ่ะ
หมายถึงอะไรใหญ่
ไม่
หมายถึงว่าขวดนมที่ใส่เนี่ยใหญ่
ๆใช่แต่ว่าของที่ร้านหนูนมจะใหญ่กว่านี้
นมจะใหญ่กว่านี้
อ๋อนมจะใหญ่กว่านี้น้องโอลีฟครับในขณะที่หนูกรีดล่องกรีดไปกรีดมาอย่างเงี้ยเออพี่พี่พี่หอมแก้มทีได้ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไรกัน
ไม่เกี่ยวหรอ
ไม่เกี่ยวเลย
ขอลองได้ไหมขอลองอ่ะลองลองมาลองมาลองกันขออนุญาตนะครับ
มันร้อน
มาถึงเตาเหรอลูก
ไม่ไม่พี่ไม่ต้องเอาตรงนี้
เอาเหี้ยกูผิดอะไรกูผิดอะไรก็มึงไม่ได้บอกกู
พี่
ตกใจไปหมดแล้วเนี่ยเอายังไง
ตรงกลางมันจะได้ง่ายมันมันมันร้อนเกิน
ตรงกลางเหรอ สวยง่ายแต่กูว่ายากนะอ้าวพวกมึงมามาช่วยกันเพราะเดี๋ยว
เกี่ยว
ผมเหงื่อแตกเลยอ่ะ
พวกเราจะได้ไปขายพร้อมกันไอ้สัส อ่ะลองไปสอนพี่เขาใกล้ๆได้ไหมเออ
เอาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ตากันหน่อย
อุ้ยหล่นเลย
อุ้ย เอาไอ้ปอก
เอาใหม่ต้องเอาใหม่แล้ว
พี่ตั้งใจถือ
โอ้มึง มึงไม่อยู่เป็นด้วยอ้าว
โอ้ย
หันสบตาหน่อยสบตาหน่อยสบตาหน่อย
君の虜になってしまえばきっと。
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว
อ่ะลองไหมลองไหม
ของพี่เอาตรงกลางก็ได้มันจะได้ง่าย
ต้องตรงไหนครับ
ของพี่เอาตรงกลางเลยเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องอ๋อน้องน้องน้องมาสอนตรงนี้มาสอนนี้ห่างๆนะเออยังไงนะอ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บอกให้ได้
ตรงนี้
อ่าสอนตรงนี้ตรงนี้
อันไหนพี่โอมทำเป็นแล้วสอนมั้งมาหน่อย
อ่าอย่าแซงแซงไปลูกแซงไป
อ่า
君の虜になってしまえばきっと。
ไอ้นี่ก็กล้าเล่นไอ้ตัวนี้เขินหนูประกบใกล้ๆเลยลูก
แป๊บหนึ่งพี่แล้วทำไมทำไมของผมให้ไปไกลจัง
อะไร ใกล้ๆดิใกล้ๆดิใกล้ๆเออดูดิดูมือสั่นไปหมดแล้ว
โอเคแซม
โมมีอะไรโม
แล้วยังไงอ่ะ
โม
โอเคได้แล้วพับไปเลยค่ะเอาวาง
ได้แล้วอ่าไปไปผักผักไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้หล่นอีกแล้วเหรอ
ตัวนี้เหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้หล่นอีกแล้ว อ่ะให้น้องเขาทำให้ดูจนหมดก่อนอ่ะ
ครับครับครับ
โอเค เอ็นดู
เบคกินไหมยัง
กินแล้ว
เอ๊กินยังอ่ะหยิบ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 ลูกหยิบอ่ะโอเคครับ อ่ะยื่นยื่นไปและสำหรับวันนี้นะครับและนี่คือการสาธิตของน้องโอลิฟนะครับที่จะมาทำโตเกียวให้เราดูนะครับโตเกียวของน้องเขาก็อร่อยเลย
อร่อยครับ
เราให้เลยอร่อย
กรอบกรอบ
น้องเขาเนี่ยมาสอนเราทำโตเกียวแล้ว
อืม
เราไปสอนน้องเขาขายรถกันบ้างดีกว่าครับไปดูนะครับ
ไป ไป
กูอีกแล้ว ต้องใจไป
ไกลไป เมื่อกี้น้องเขาสอนเราทำโตเกียวไปแล้ว อันนี้เรามาสอนน้องเขาขายรถกันบ้างไหม
อ่ะ
โดยเฉพาะขายคันนี้ เดี๋ยวเราสอนน้องทีละคน อ่ะ หนูถามพี่เขาว่านี่รถคือรถอะไรอ่ะ หนูถามเขา
อันอันนี้เป็นรถอะไรเหรอคะ
ขับสี่ยางเพิ่งเปลี่ยน
รถรถรถยนต์เลมโบกินี่มีล้อมี
ใช้ไปคุ้มๆเลยของเหลวเพิ่งถ่ายด้วยใช่เชื่อดิ
ท่อมีเครื่องใช่ มาเริ่ม service มาหมดแล้ว
เห็นไหมเชื่อพี่ยัง ถ้าหนูจะให้มันยืนพร้อมกันเนี้ย มันก็จะสอนหนูแบบเนี้ย งั้นขอทีละคน หนูอยากได้คนไหนเป็นคนแรกก่อนเลย
เออ อ่าพี่คนนี้ก็ได้
<laughs> เอาเลยครับ วันนี้ครับทุกคนครับผมจะมาขายรถคันนี้ครับไม่ได้ขายเล่นๆนะครับขายจริงๆแล้วนะครับเพราะว่าเรามีเป้าหมายใหม่เราจะขยับจาก
ขายจริงๆครับผม ครับผม
Lamborghini
ครับผม
ไปเป็น Toyota Vios แล้ว
โตโยต้า Vios ใช่ครับขับสนุกลุกนั่งสบายครับผม
ใช่ครับ คันนี้เป็นรถปีอะไรครับพี่มาร์คครับ
โอ้โห และกูก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยด้วย
คันนี้อ่ะมึงสอนน้องเขาเวลา present รถทำงานสอนสอน
ก็คันนี้ครับ เป็นรถ Lamborghini Gallardo Spider อีดอก
นั่นของกู
อ๋อเหรอ
ของกูมาเทปก่อน
อ๋อ
เสียงที่ได้ยินตอนนี้นะคะ เป็นเสียงจากโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ค่ะ ตอนสมัยจะเก่าๆแล้วกันนะคะ แต่ดิฉันกำลังนั่งอยู่บนรถ Lamborghini Gallardo Spider ค่ะ อีดอก
อ่ะหนูพูดตามพี่เขา
รถคันนี้เป็น Lamborghini Gallardo Spider ถูกแล้ว
รถคันนี้ครับเป็น Lamborghini Gallardo Spider ครับคำว่า Spider คืออะไร Lamborghini ชื่อยี่ห้อ
ค่ะ
Gallardo ชื่อรุ่นครับและ Spider คือหมายถึงว่ามันเปิดประทุนได้อันนี้มาพร้อมกับสีส้มครับอันนี้เป็นกันชนหน้าของ
อ่า
Performante อันนี้ผ่านไปแล้วขออีกคนหนึ่งหนูเลือกใครครับระหว่างสองคนนี้
เออพี่คนนี้กัน
อ่ะมาพี่เอ็กซ์เชิญฮะ
พี่พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ็กซ์ครับ
พี่เอฟชื่อโอลีฟนะคะ
มีแฟนนะครับ
ยัง
สนสนใจมีแฟนไหม
นี่บ้า
นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ขายรถอยู่
ขายรถ
ขายรถอยู่เอา
อ๋อ
ไม่
มาดูทางด้านข้างต่อ
มันต้องใส่ใจไงใช่ไหมล่ะ
อ๋
อ๋อ
อ่า
อ
ถ้าใส่ใจได้แต่มอง
ถ้าใส่เลยได้ปะล่ะ
ไอ้ไอ้บ้าพี่ครับบอกเขาไปซิวันนี้ล้อยี่ห้ออะไรครับ
เพื่อนกูเหมือนกัน
อันนี้เป็นล้อ บี ซี Force ครับล้อแท้นะครับ
อ่า ครับผม
ยางกับล้อเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่น่าจะเกินสักสามร้อยโลผมว่าไม่เกินผมเพิ่งเปลี่ยนมาเองใช่ครับตัวนี้นะครับ
อันนี้ใส่ยางไซส์อะไรครับ
อันนี้ใส่ยางไซส์อะไรใช่ไหมครับ ไอเอ็กไอ้เหี้ยต้องก้มไปดูอีกโอ้ยตายแล้วยางใหม่ตรงสเปคนะครับล้อตรงรุ่นตัวนี้เป็นเบรกเซรามิกครับเบรกเซรามิกคืออะไรเป็นเบรกตัวท็อปบนๆและของตัว
ครับผม
Lamborghini ตัวนี้ครับถ้าสมมติตอนซื้อมือหนึ่งนะปัจจุบันนะต้องเพิ่มตังค์ประมาณสักล้านหนึ่งตัวนี้กระจกข้างเป็น
ครับผม Kevlar
side skirt ข้างล่างเป็น
Kevlar
เป็นคาร์บอนเหมือนกันครับ ซึมเลย อันนี้เขาเรียกว่า
แคปล่า
อ่า
Kevlar อันนี้เขาเรียกว่า
เคฟล่า ล้อ
ล้อ
ล้ออ่ะมาถึงล้อหลังครับมาล้อหลังเป็น
ก็ล้อครับ
ก็เป็นเหมือนล้อหน้า
ก็เป็นล้อน่ะ ครับผม
ลูกลองเปิดเข้าไปนั่งหน่อยลูก มันเขินอะไรของมันวะอธิบายภายในสิครับเป็นเบาะสีอะไรคะ
บอสีดำ
มาพร้อมกับ stitching สี
คืออะไร
กูกะไปแล้วว่ามันต้องหันมาถามกูว่า stitching คืออะไรเดี๋ยวว่าแต่มันเลยกูก็ไม่รู้
กูก็ไม่รู้
เป็นเบาะสีดำเดินได้สี
สีส้มค่ะ
จริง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 นะครับจับเบรกมือลูกเขย่าเบรกมือ อืม หนูลองกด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 หัวหน่อยลูกอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเฮ้ยไอออสออสขอที่ช่วยหน่อยคืออย่างนี้ครับต้องบอกว่ารถในส่วนของรถ
อุ้ยมันแข็ง
Gallardo ตัวนี้ครับมันเป็นตัวที่จะมีตั้งแต่ตัวห้าร้อยในตัวเก่านะครับตัวนี้เป็นตัวไฟสั้นมันจะมีไฟสั้นกับไฟยาว
ครับ อ่ะ ครับ
ตัวนี้เป็นรหัสตัวถังที่เรียกว่า ห้าหกศูนย์ขีดสี่ ห้าหกศูนย์ เป็นแรงม้า
ครับ
ขีดสี่คือขับเคลื่อนสี่ล้อรถคันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อถ้าเป็นลัมโบนะส่วนใหญ่เป็นหลังคาผ้าหมดเลยถ้าเป็นตัวสไปเดอร์อย่างนี้นะ
ครับ ครับ อ่ะ
เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าถ้าเป็นหลังคาเหล็กเนี่ยเขาจะเป็นน้ำหนักเยอะเพื่อให้รถมันเบาจะได้เหมาะสมกับเครื่องยนต์ที่เขามีนี่
ใช่แล้ว
เข้าใจไหมคะลูก
ค่ะ
อยากได้หรือยังคะ
อยาก
อยากได้แบบนี้ไหมคะ
อยาก
ระหว่างรถสีส้มกับเจ้าของรถสีส้มอยากได้อะไรมากกว่ากันคะลูก
เอาแล้ว
รถ
อ่ะอย่างนี้สอนดีหรือยังคนนี้สอนดียัง
อืมก็ก็ได้อยู่
เปลี่ยนคนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนนะอ้าวมาเปลี่ยนคนมาฮะ
ขอบคุณมากเลยครับ
อ่ะ ยังสิเออนี่ไปถึงนู้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ารถคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างน้องเฉินครับมาถึงตัวท้ายรถนะครับมาดูที่สังเกตที่ไฟท้ายครับมันจะเป็นคล้ายๆตัวลูกศรอย่างนี้เห็นไหมเป็นตัวสามเหลี่ยมแล้ววิ่งขึ้นไปนี่คือเป็นเอกลักษณ์นะครับของทาง
ครับพี่
Lamborghini นะครับรถคันนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังครับตัวนี้นะเป็นคาร์บอน Kevlar แล้วมีกล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้ด้วยในส่วนที่สองก็นี่ diffuser คาร์บอน
อันนี้ของเดิมมันเป็นคาร์บอนไหมพี่
ของเดิมไม่น่าเป็นนะครับหรือไม่รู้นะอันนี้ต้องต้องตอบว่าอย่างนี้นะครับถามผู้รู้ได้ไหมแจ๊มผมถามได้ดิไอ้
ครับ
diffuser ตัวเนี้ยเดิมๆโรงงานปะ
ไม่เดิมครับ อันนี้เป็น diffuser ไอ้ Performante หัวลิ้นพันเลยที่เออ
<laughs> ที่ลิ้นพันเพราะว่าไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้
กูมองรถอยู่ไง
รถรถไหน
รถนู่นน่ะ สีส้มเหมือนกันแหวกมาเลย
รถสีอะไรเนียนนะ รถเหรอ
ใช่
<laughs> ไม่ไปทางอื่นเลยแชมป์ใช่ไหมอ่ะอันนี้อันนี้อย่างที่แชมป์บอกครับว่าตัวนี้ขอความรู้จากแชมป์มานะครับขอบคุณแชมป์ด้วยอันนี้เป็น
อ่า
diffuser ของ Performante อ่า Performante ครับเป็น Kevlar คาร์บอนด้วยนะครับส่วนท่อตัวนี้เป็นท่อของ
Performante ครับ
ไอ พี อี สามารถเปิดปิดวาล์วได้ถ้าเราเราเปิดวาล์วท่อจะดังฮูถ้าเราปิดท่อก็เงียบๆได้ด้วยครับคันนี้ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมครับรถนี้เช็คระยะมาแล้วอันนี้ถ่ายของเหลวมาแล้วครับไม่ถึงสักสามร้อยโลไม่ถึงครับเพราะว่า
พอพอเปลี่ยนยางเลย
พอพอเปลี่ยนยางครับไล่ๆกันครับส่วนทะเบียนต้องย้ำก่อนว่าทะเบียนเศรษฐีแปดหกแปดแปดเราไม่ได้ให้
ไม่ได้ให้
แต่ถ้าจะให้ก็ได้แต่ต้องมีราคาที่ดี <laughs> เราไปดูภายในกันบ้างครับเบคครับเรามาพูดถึงเลขไมล์อะไรครับคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ครับ
ครับพี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับพี่
ณวันนี้มันอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าเราไม่ได้ขับไปไหนส่วนหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ Android เรียบร้อยแล้ว
Android
Android แล้วไม่ใช่ดอยธรรมดาเป็นดอยอยู่บนเชียงใหม่ด้วย
ดอยอะไรครับ
ดอยหมึง
เอาซะเจ็บเลย
ใช่รู้จักดอยหมึงไหมลูกอยู่เชียงใหม่หนูหนูเคยไปยังดอยไอดอยที่พี่บอกชื่อดอยหมึงจะอยู่บนเชียงใหม่แต่หนูไม่เคยไปหรอกมั้งใช่มันจะเป็นดอยวันนี้ปกคลุมไปด้วยหญ้านะหญ้าสีแปลกกว่าชาวบ้าน
สีอะไร
หญ้าสีดำ
โอ้ย
หนูรู้จักยังลูกดอยนี้ยังไม่รู้จักเหรอ
รู้จักยัง อ่ะยังไม่รู้จักอยู่
ดอยหมึงถ้าผวนกลับมาเป็น
อ๋อ
เห็นไหมน้องก็จะ delay เวลาขำ delay อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ
เออเออ
ใช่ดอยหมึงอะ
เออใช่
อ๋อ
อะไรของมันวะครับทุกอย่างในนี้ใช้การได้หมดนะครับทุกอย่างสมบูรณ์หมดไม่มีอะไรที่แตกหักผิดเพี้ยนเลยครับตรงนี้ถือว่าสภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ใหม่มากนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย
อ่า
อ่าและนี่คือเบาะไฟฟ้าเห็นไหมอ่ามันปรับได้หนูถอยหลังได้ค่ะลูกโอเค ใช่แล้วล่ะครับแล้วเดี๋ยวเราปิดหลังคาให้ดูครับว่าหลังคาเราสมบูรณ์แค่ไหนเชิญครับ
เอ้ยปิดประตูดิแว่น
ไอ้เหี้ยตากล้องแม่งกักด้วยว่ะ
มันไม่ปิดประตูอ่ะ
นะครับและนี่ครับก็คือหลังคาที่มันปิดมาแล้วเรียบร้อยครับหลังคาที่เป็นหลังคาผ้าใบนะครับหลังคาผ้าใบเนี่ยถ้าถามว่าอยู่ในเกณฑ์แบบโอ้ยใหม่เลยไหมเอาพูดตรงนะไม่เพราะว่ารถทุกคันเป็นอย่างนี้หมดแล้วเมื่อกี้นี่ตัวเปิดประตูส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้หมดนะครับแต่นี่อยู่ในเกณฑ์ดีไม่มีขาดไม่มีแหว่งไม่มีอะไรทั้งนั้นเรื่องของรถไม่มีชนแล้วนะครับถ้าชนผมว่าไม่ได้ซื้อมาใช้อยู่แล้ว
แม่งกัก ครับ ครับผม
ครับรถคันนี้เคลือบแก้วเรียบร้อยครับฟิล์มทั้งคันนี้เป็นของเบาฟุงตอนนี้เป็นแอนตาร์ติก้าครับเดี๋ยวให้พี่เบสลองสตาร์ทให้ฟังแบบยังไม่เปิดวาล์วก่อน อันนี้คือท่อมันปิดอยู่นะครับเสียงจะประมาณนี้ อ่ะเปิดวาล์ว เปิดอีก อันนี้คือเสียงเปิดวาล์วนะครับแต่ตอนนี้ฮะตอนนี้ปิดไปหมดแล้วนะครับไม่ใช่เสียงนะครับหูผมเนี่ยเฮียไม่ได้ยินเฮียแล้ว เออตอนนี้นะครับรถคันนี้มีลิฟต์ยกหน้าด้วยอ่ะยกหน้าให้ดูหน่อยครับเอ๊ะนี่คือลิฟต์ยกครับเอาไว้ทำอะไรครับลิฟต์ตัวนี้ครับเอาไว้ในกรณีที่เราไปเจอสภาพพื้นผิวถนนที่รถมันเตี้ยไม่สามารถขึ้นได้อันนี้เราสามารถยกขึ้นมาอีกประมาณสัก
อ่า
สามสี่ นิ้วเพื่อให้รถมันพ้นสถานการณ์นั้นๆไปได้อ่ะกดลงครับ นี่ประมาณนี้ครับฉะนั้นรถคันนี้ก็ไปได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนแน่นอนครับสาเหตุที่ผมขายไม่ใช่อะไรครับอันนี้มันเป็นกระทิงมีความฝันว่าอยากควบม้าปะ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนี้ถูกนะ
ใช่เม็ดละยี่สิบก็ได้ดูดและไอ้สัตว์คนละม้ากัน
อ๋อ
ได้อยากลองหันไปควบม้าดูบ้างครับก็เลยอยากจะลองดูว่าถ้าเปลี่ยนจากรถคันนี้ไปเป็นเฟอร์รารี่มันเป็นไงบ้างนะครับแต่ก็อีกอนาคตอันไกลนะครับว่ามันจะได้ขับหรือไม่ได้ขับก็ลองดูว่าว่าตัวที่เราอยากได้ก็เป็นตัวที่หายากมากๆที่หายากนี่ไม่ใช่เรื่องของรถหาตังค์หายากนะครับมาแล้วคนลงมาครับมา
ครับ โอเค
รถคันนี้ครับเป็นรถที่ผมใช้เองครับน้องๆก็จะเห็นกันอยู่แล้วนะครับซื้อมาอย่างแรกคือเราอยากได้ในความฝันของหลายๆคนครับน้องๆครับพี่ๆครับผมฝากรถคันนี้ไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยรถคันนี้ราคาไม่แพงครับตอนออกห้างใช่มันยี่สิบกว่าล้านแหละแต่ณปัจจุบันราคาไม่ถึงสิบล้านด้วยซ้ำเพราะคันนี้เราขายอยู่เพียงเก้าล้านเก้าแสนบาทครับรถคันนี้นะครับเก้าล้านเก้าแสนบาทนะครับจะบอกทุกท่านว่ารถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับกับ
ครับ ครับ
ไอ ซี บี ซี ได้สิบล้านบาทแต่อยู่ที่เครดิตของท่านนะครับต้องคุยแบบนี้นะครับแต่ถ้าทุกท่านไม่อยากเสียดอกเพิ่มเติมรถคันนี้ยังเหลือไฟแนนซ์อยู่ประมาณสักยี่สิบเจ็ดงวดโดยประมาณณปัจจุบันที่ถ่ายนะครับใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณท่านณปัจจุบันนะครับอยู่ประมาณห้าล้านห้าโดยประมาณท่านก็จะได้ผ่อนดอกที่เป็นดอกของผมว่าง่ายๆผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าคุณไปจัดใหม่ก็ว่ากันไปนี่เราไม่ว่ากันนะครับ
อืมชัดนะ ชัดไหมเสียง
ใครเปิดห้องน้ำวะ
ข้อมูลแน่น
ทำไมมันมาไกลเหรอ
โอ้ยเหมือนกลิ่นส้วมตันเลย แล้วขึ้นตาเลย
จริงจังไปมึงอะ
เออ
จริงจังไปมึงไม่รักแล้วนะ
เออขอโทษ
ผ่อนรถไม่ผ่อนให้นะเดือนนี้ถ้าหนูเป็นอย่างเงี้ย
ขอโทษ
เออก็รัก
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อรถเปย์หญิง ซื้อผ่อนเหรอ ตายแล้ว
โอ้โหตายแล้ว
ดู นี่ เราไม่มีใครบอกเลยบอกเขาหมดเลย
จบแล้วอ่ะ
จบแล้ว
ตาย ตาย ตาย
ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ครับโทรหาน้องๆตามเบอร์นี้ได้เลยครับ และเรามีภาพรถคันนี้นะครับอยู่ใน Facebook ของเราครับและก็มีภาพเคลื่อนไหวของรถคันนี้ครับภาพเคลื่อนไหวคืออะไรเราค่อยๆเข็นกันไปทด
อ๋อให้เขียนครับ
เพราะไม่มีตังค์เติมน้ำมันแล้ว
ใช่เหรอ
คลิปวิดีโอสิ
อ่าเป็นคลิปวิดีโออยู่ใน YouTube ครับและคลิปสนุกๆของพวกเราครับอยู่ใน TikTok ครับเข้าไปดูได้ครับวันนี้นะครับผมต้องฝากน้องสาวผมคนนี้ไว้ด้วยเชิญโฆษณาตัวเองตรงกลางได้เลยค่ะหนูชื่ออะไร Facebook อะไรทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังยัง
ไปไป
สวัสดีค่ะลิฟนะคะเจ้าของร้านโคลัมโตเกียวในกรอบปังปังปุริเย่ค่ะ ร้านอยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ยังไงแวะผ่านไปผ่านมาอุดหนุนโอลิฟได้นะคะแล้วก็
ชื่อ Facebook ว่า
สามารถติดตามโอลิฟได้ที่ Facebook ชื่อยาวหน่อยนะคะ กิติยาสลิปโอลิฟอุดมเดชค่ะ ส่วน ไอ จี อรัญญา underscore ไพโสภาษาอังกฤษค่ะ
มี TikTok ไหมคะ
TikTok มีค่ะ ออยโอลิฟค่ะใช่
ติดตามน้องเขาได้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามดีๆแบบนี้ครับถ้าคลิปนี้สนุกนะครับกดแชร์ออกไปครับและเข้าไปติดตามน้องเขาด้วยนะครับณปัจจุบันบอกเลยว่าน้องเขาดังมากแต่นี้ต้องยอมเกาะกระแสเขาเลยอ่ะน้องโอลิฟครับอยากจะฝากอะไรกับคนทางบ้านไหมครับ
ยังไงก็ฝากแลมโบคันนี้ด้วยนะคะ
ถ้าพี่ซื้อ
ถ้าพี่ซื้อ
เดี๋ยวหนูมานั่งเป็นเพื่อน
เดี๋ยวหนูมานั่งเป็นเพื่อน
อ่ะ
ถ้างั้นพี่ไม่ขายแล้วล่ะดูทรงแล้ว
ขาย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 
ขาย
รู้ป่ะขายไปทำอะไร
ทำอะไร
ขายทำอะไร
ก็ไปผ่อนคอนโดให้น้องนี่แหละเออก็ประมาณนี้แหละตามนั้นน่ะตามนั้นแหละ
อ่า
ไปไป
แล้วจบจบเลยเหรอ
บ๊ายบาย
จบแล้ว
ฝากติดตามด้วยนะ